สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเน็กโซลาร์เซลล์ครับผมเปลี่ยนปั้มไฟฟ้านะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่นะครับ ที่อำเภอเมืองเลยครับผม โอ้เปียก ครับบริเวณ นี่นะครับ กับทีมงานครับผม กำลังเก็บงานครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม 0807281044 นะครับ นี่อันนี้ เพื่อนนี่เอา ไม้มาค้ำขึ้นนะครับผมเป็นทุ่งนาครับ อำเภอเมืองเลย เป็นจากปั้มไฟฟ้านะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับผม น้ำพุ่งๆเต็มๆเลยครับผม บ่อนี้ลึก100 เมตรเนาะครับแม่100 เมตรครับผมบ่อนี้ โอ้ น้ำใสน้ำเย็นดีจังครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ